YouTube Channel 101 ตอนที่ 33 ค้นหาและดาวน์โหลดเพลงฟรีสำหรับวิดีโอในช่อง YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมงผมไพนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดไฟล์เพลงฟรีๆนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงต่างๆนะครับ ในช่อง YouTube ของเรานั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะครับสอนวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ก็เปิดหน้าต่าง dashboard นะครับ ให้เราเอาเมาส์นะครับ ชี้ไปทางด้านซ้ายมือนะครับ เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า คลังเพลงและเสียงนะครับ เป็นรูปนะครับตัวโน้ตนะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปนะฮะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ซูมเข้ามาแล้ว ก็จะมีนะครับ ด้านบนเขียนว่าคลังเพลงและเสียงนะครับ ด้านล่างจะเขียนคำว่าเพลงฟรี ทางขวาก็จะเขียนคำว่าเอฟเฟกต์เสียงนั่นเอง ให้เรากดตรงคำว่าเพลงฟรีก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกแนวเพลงได้นะครับว่าจะเอาประเภทไหนนะครับ ตรงนี้เอาอารมณ์แบบไหนนะจ๊ะ เครื่องดนตรีนะครับ ระยะเวลานะครับประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระบุแหล่งที่มาก็ได้นะจ๊ะ ยกตัวอย่างนะครับ ผมชอบฟังแนวเพลงนะครับ ป๊อปเลยนะฮะ โอเค นี่ครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีโชว์เพลงใหม่ๆด้วยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้เลย เลือกอารมณ์ได้ด้วยนะ เอาแบบไหนดี แล้วเนี่ยเอาแบบนี้แล้วกัน อยากมีความสุขนะฮะ เครื่องดนตรีนะครับ ช่วงนี้ชอบฟังกีตาร์นะฮะ อะคูสติกละกัน ระยะเวลานะครับ ประมาณสั้นๆนะครับ ไม่เกิน 1 นาทีฮะ นี่ครับ ตามนี้เลยนะฮะ ก็กดฟังได้เลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่นะครับ สามารถใช้งานได้อิสระ ผมไม่กลัวลิขสิทธิ์อยู่แล้ว <laughs> นะ ถ้าเป็นเพลงลิขสิทธิ์ไม่กล้าเปิดอ่ะ <laughs> โอเค ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เสียงนะครับ เราก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้นะครับ อย่างเช่นเอาเสียงแบบไหนดีนะ ยังไงก็ไม่โดนลิขอยู่แล้ว <laughs> ของ YouTube นะจ๊ะ เอานี่ครับ เสียงประกอบแล้วกันนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับ นะฮะเนี่ยกดเข้าไป ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะครับไม่ยากเลยนะ ไปกดที่เพลงฟรีมิกกี้นะครับ พอกดไปแล้วมันจะรีเซ็ตนะฮะนะเราก็ต้องเลือกใหม่นะครับ ซึ่งไม่ต้องคิดเยอะครับ สังเกตไหมครับ ขวามือสุดนะ เนี่ยครับซูมให้ดูนะครับ จะมีลูกศรนะครับคำว่าดาวน์โหลด กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้ามาก็จะมีคำว่าให้เราดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดเริ่มดาวน์โหลดไปเลยนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะ ไม่ยากครับ แค่นี้เองนะฮะ แค่นี้เองครับ ไม่ยากนะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ